สวัสดีครับวันนี้หนุ่มสายเลาะก็จะพามาเที่ยวคาเฟ่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นกันนะครับ สิ่งที่สะดุดตาตั้งแต่ก้าวแรกการเดินเข้าไปคือประตูโทริอิสีแดงสดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นที่ถูกเนรมิตขึ้นให้กลายเป็นทางเข้าสู่โลกแห่งวิญญาณสไตล์ญี่ปุ่นสองข้างทางประดับด้วยโคมไฟและตุ๊กตาผีจิ๋วหรืออาจจะเรียกว่าผีน้อยนั่นเองนะครับ ทั้งสีขาวและสีดำแขวนห้อยเรียงรายดูไม่น่ากลัว แต่น่ารักมากกว่าซะอีกเลยต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายทุกมุมมีทั้งผีตัวเล็กและตัวใหญ่ยืนรอต้อนรับอยู่ทั่วบริเวณให้ feel เหมือนเดินอยู่ในตอนเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่น ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดีๆ มีธีมสนุกสนุกให้เปลี่ยนไม่ซ้ำจำเจ และที่สำคัญคือได้ feel ญี่ปุ่นแบบเต็มๆ พร้อมความหลอนแบบน่ารักน่ารักในช่วงฮาโลวีนโตเกียวชิคาเฟ่นนทบุรี คือคำตอบชวนเพื่อนชวนแฟนมาแต่งตัวถ่ายรูปสวยๆและมาสนุกกันในเทศกาลฮาโลวีนสไตล์ญี่ปุ่นกันนะครับ สำหรับเมนูเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น coffee non-coffee หรือม็อกเทลต่างๆ ที่นี่ก็มีจัดสรรให้อย่างลงตัว มีทั้งอาคารสไตล์ญี่ปุ่นที่สำคัญ คือโดนัทนั่นเองนะครับ รสชาติหลากหลายและที่สำคัญอีกกว่านั้นก็คืออร่อยละมุนลิ้นมากๆเลยครับ ดาราช่องมาเองนะครับ นี่วันนี้ นะครับ วันนี้มากินร้านคาเฟ่ญี่ปุ่นนะครับ นี่ดูคนเสิร์ฟครับดูของ โอ้ยของกิน ร้านนี้โดนัทขึ้นชื่อมากเลยนะครับนี่ นี่อะไรนี่กู
มิルク カッピ โอมามิ มิルクカッピ โดนัท
ร้านนี้โดนัทเขาขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันดังครับ น่ากินมากไม่แพงนะครับร้านนี้ แวะเวียนมากินกันได้นะครับ ปักหมุดมากันได้เลยนะครับ ชื่อร้านอะไรนะ นี่นะครับ ชื่อร้าน เกียวโตชิคอฟฟี่นะครับนี่ จัดไปครับ โอ้โห ตาสว่างเลยครับ กาแฟ กลมกล่อม รสชาติดี ปักหมุดมากันได้นะครับ มันเหมือนกับเราได้มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นเลยจริงๆนะครับ คาเฟ่แห่งนี้ ตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆนี่นะครับ บรรยากาศ ถ่ายรูปได้เยอะแยะ หลายมุมหลายแบบมากๆเลย ตอนนี้เรามามันเป็นธีม ของฮาโลวีนนะครับ ดูนะครับ มีปลาด้วยนี่ สวยงามมากครับ เหมาะกับการมานั่งชิวๆนั่งถ่ายรูปได้ครับ สวนญี่ปุ่นที่ปกติสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีการเสริมกิมมิคไฮไลท์ฮาโลวีนเข้าไปอีก และสีส้มดำของธีมฮาโลวีนเป็นอีกจุดถ่ายรูปออกมาแล้วได้ feel ญี่ปุ่น แต่แฝงความสนุกเทศกาลเอาไว้ บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเพียบเลยนะครับ แสงดีใครที่ชอบคอสเพลย์เป็นผีญี่ปุ่น หรือแต่งตัวฮาโลวีนแบบคาวาอี้ต้องไม่พลาดเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องในหนุ่มสายเลาะไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามไว้เลยนะครับ